วันนี้เราจะมากิน ดีไลท์โยเกิร์ตกันใช่ไหมที่เขาดัชมิลนะครับผมที่เขาขายตามบ้านนะผมตามถนนนะผมวันนี้นี่เราซื้อมาหนึ่งแพ็คนะผมก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองมาเรามาแกะกันเลยปื้มว้าวากินอะไร
เฮียเอาใช่ไหม
กินอันนี้เหรอมาเราต้องแกะก่อนเอาหลอดมานี่เอาช้อนไปก่อนนะครับเอาช้อนสองอัน
โหเอาใจไหน
โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็แกะตัวนี้สิแกะดึงดึงดึงเอาสวยเอาตัวนี้แกะอย่างนี้นะครับโอ้นี่คือโยเกิร์ตอันที่สองมาอันที่สอง
เอาจิ๊กต่อไหม
อันที่สองก็ดื้นโอ้อร่อยอืมเอากินเลย
เฮ้ยไอ้แก่
อืม
ที่ฮะ
อ่ะกินเลยดีเลยกินเลยฮ่าอร่อยไหมอร่อยโถโถอร่อยไหมวิมีกันดีดด้วยอ๋อวุ้นมะพร้าวไม่กินเหรอเอากินเลยกินเลยนี่ไงซื้อตั้งเยอะเลยอืมเอากินเลยกินเลยหวานกินเลยโถกินมาไม่กินเอามาให้ฉันกินนี่ไงกินโถไม่กินใช่ไหมเดี๋ยวเรากินให้นี่อืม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 อร่อยกินเลยฮัมหวานอร่อยไหม
อืมอืมเอ๊ะอือโอ้โอ้โอ้
อร่อยไหม
เอ๊ะ no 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 大
ใครจะกินนุ่ม
มา
กินโยเกิร์ตให้หมดก่อนกินให้หมดเลยเดี๋ยวกินเนาะ
มาหรอ
กินเลยกินเลยหาอ่ะถั่วหาอ่ะอ้าวตกซะงั้น อืม โอเค bye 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 สิ bye สิ bye bye หวา bye อ่ะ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  bye โอเค bye.